เดี๋ยว พี่น้องครับ ก่อนที่กินกับบ่าวเพชรสิอธิบายชี้แจงเว้าหยังให้ฟังจักหน่อยก่อนเลยพี่น้อง
เรื่องอะไร
เรื่องอัน มีคอมเมนต์พิมพ์มาถามบ่าวเพชรกับในช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮานี่แหละว่า เรื่องสมเด็จย่ามื้อนี้นะครับ ผมที่เฮาไปถ่ายบ้านป้าของน้องม่อนเนาะ
จ้ะ
คือเป็นการเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเด้อ น้องลิลลี่นะเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ เพิ่นกับน้องเพิ่นก็เติบโตอยู่ฝั่งลาวเนาะ เพิ่นเลยถามบ่าวเพชรว่า เพิ่นเข้าใจว่าเป็นงานลุงหง คือจัดใหญ่แท้ เพิ่นถามบ่าวเพชร บ่าวเพชรก็เลยว่ามันบ่แม่นเด้อลูก แต่ว่าบ่าวเพชรก็บ่อยากเว้าเรื่องเพิ่นออกสื่อ บ่าวเพชรก็เลยบ่เว้าบ่ตอบหั้นนะ พอดีป้าเพิ่นเลยตอบว่าเป็นงานของ
สมเด็จย่า
สมเด็จย่า บ่าวเพชรก็เลยอยากหัวหลาน เรื่องที่อยากหัวนี่บ่ได้อยากหัวงานของ
เข้าใจคนละเรื่อง
แม่น เข้าใจผิดเด้อพี่น้อง พี่น้องเข้าใจผิดคนละเรื่อง ที่บ่าวเพชรหัวเราะนั่นคือว่าน้องลิลลี่แล้วเข้าใจว่างานเป็นงานของลุงหง คือจัดใหญ่แท้ แล้วน้าก็เลยหัวขวัญหลานพี่น้อง บ่ได้หัวขวัญเรื่องงานของสมเด็จย่าเพิ่นเด้อพี่น้อง อยู่เหนือหัวเฮา เฮาบ่เอามาเว้าเล่นดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าหมิ่นประมาทพี่น้อง เพราะว่าคนไทยทุกคนเกิดมาก็ล้วนแต่รู้จักทุกคน เพราะว่าเฮาได้เรียนหนังสืออยู่แล้ว เรื่องเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ก็รู้จักอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนหลานถามบ่าวเพชรบ่อยากบอกในคลิปก็เลยเงียบไป
ที่น้องกิ้งหัวเราะคือเข้าใจคนละเรื่องกันเลย ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ตอนบ่าวเพชรเงียบ ตอนหลานถามนะ เพราะว่าบ่อยากเว้าออกสื่อ บ่อยากเว้าเรื่องอะไร เว้าง่ายๆ ก็เลยเงียบไป แล้วป้าแล้วเลยบอกว่าเป็นงานของสมเด็จย่า ก็เลยได้เว้ากัน แล้วน้าเพชรก็เลยหัวขวัญหลาน หลานไปคิดว่า ว่างานลุงหงคือจัดใหญ่แท้ ว่าซั่นเพิ่นถามนะ
เขาถามได้
นั่นแหละพี่น้องเข้าใจผิดเด้อ พี่น้อง มากินข้าววันนี้ครับ เกิดมาเป็นคนไทยก็รู้จักหมดแหละพี่น้อง ทุกคนต้องได้เรียนแล้ว เอามากินพี่น้องมา